สารคดีสว่างที่กลางใจชุด วันอาสาฬหบูชา โดยสมาคมวิทยุโทรทัศน์กล้าตะวัน ตอนธัมมจักกัปปวัตตนสูตร
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระธรรมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศน์ครั้งแรกแก่เหล่าพระปัญจวัคคีย์เป็นพระธรรมมุ่งนำผู้ปฏิบัติไปสู่ความเจริญและความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เนื้อหาธรรมะแห่งธัมมจักกัปปวัตตนสูตรประกอบด้วยองค์3คือ 1. โพธิปักขิยธรรม 2. ปฏิจจสมุปบาท 3. อริยสัจสี่ ก่อนจะแสดงพระธรรมเทศนาธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระพุทธองค์ได้ทรงเทศถึงวิธีการปฏิบัติตนซึ่งไม่เกิดประโยชน์และแถมยังเกิดโทษอีกด้วย กล่าวคือ 1. กามสุขัลลิกานุโยค เป็นวิธีแสวงหาความหลุดพ้นโดยการปล่อยกายปล่อยใจให้หลงมัวเมาอยู่กับกามคุณทั้งห้า ประกอบด้วยรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกาย ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพึงพอใจในการมีคู่ครอง มีครอบครัว และมีการตั้งบ้านเรือน อันเป็นกิจของปุถุชนผู้มากด้วยกิเลสตัณหา ผู้มีใจถูกครอบงำด้วยความมืด ซึ่งไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ทำใจให้ใส ปราศจากแสงสว่างที่จะส่องให้เห็นหนทางเพื่อความหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร 2. อัตตกิลมัฏฐานุโยค เป็นวิธีแสวงหาความหลุดพ้นของเหล่านักบวชนอกพระพุทธศาสนา ซึ่งมีอยู่ทุกสมัย ทั้งยุคก่อนพุทธกาล สมัยพุทธกาล เรื่อยมาถึงปัจจุบัน ที่มุ่งจะดับกิเลสของตนโดยการทรมานตนด้วยวิธีต่างๆ เช่น นอนบนกองหนาม นอนหรือนั่งตากแดดตากลมตลอดวันตลอดคืน ใช้ไม้เคาะหน้าแข้งของตน อดอาหารหลายๆวันเป็นต้น ซึ่งเป็นการทรมานตนที่ไม่เกิดประโยชน์ ไม่สามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ สวัสดีครับ